ขึ้นชื่อว่าทองคำนะคะ ก็จัดเป็นประเภทของเครื่องประดับที่มีความสวยงามและมีมูลค่านั่นเองค่ะ ดังนั้นใครอยากใส่ทองให้อยู่กับเรานานๆ ห้ามทำแบบนี้นะคะ หนึ่ง การทาครีมทาผิวหรือฉีดสเปรย์ต่างๆ ห้ามทำขณะใส่ทองค่ะ การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ความแวววาวของทองคำลดลงนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง การใช้เครื่องสำอางเนี่ยจะแต่งหน้าทำอะไรนะคะ ก็อย่าให้โดนทองเช่นเดียวกันค่ะ เหตุผลเดียวไม่ต่างกันกับการทาครีมหรือสเปรย์เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดชั้นไขมันที่เคลือบผิวทองค่ะ ทำให้ทองคำของเราลดความแวววาวลงนั่นเองค่ะ ไปว่ายน้ำทั้งทีเนี่ยไม่ใส่ทองลงไปในสระน้ำนะคะ เพราะว่าในสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีคลอรีน การใส่ทองเล่นน้ำหรือว่ายน้ำในสระก็อาจทำลายผิวของทอง หรือทำให้หนามเตยที่อยู่บนเครื่องประดับเนี่ยคลายออกได้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ไปแช่ตัวในอ่างน้ำร้อนหรือว่าออนเซ็นนะคะ เที่ยวทั้งทีเนี่ยจะแช่ตัวให้สบายๆก็อย่าใส่ทองเลยค่ะ เพราะการใส่ทองแช่น้ำที่มีอุณหภูมิสูงเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยจะทำให้ทองคำหมองเร็วค่ะ ทางที่ดีถอดออกก่อนจะดีกว่านะคะ ข้อสำคัญอีกเรื่องนึงนะคะ เวลาที่เราไม่ใส่เครื่องประดับแล้ว เวลาถอดออกก็ขอให้ถอดใส่กล่องแยกกัน หรือว่าเก็บแยกกันนะคะ เพราะการถอดเครื่องประดับมากองรวมๆกันไว้เนี่ย อาจทำให้เครื่องประดับของเราถูกขีด ข่วน หรือว่าเป็นรอยได้ค่ะ ถ้าไม่มีกล่องหรือว่าถุงที่ได้รับจากทางร้านนะคะ อาจจะเกิดจากการหายหรือใดๆก็แล้วแต่ เราสามารถใช้สำลีหรือทิชชู่มาห่อมาพันเครื่องประดับไว้ได้นั่นเองค่ะ
นึกถึงทองนึกถึงสุวรรณพัฒนา